สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอีสานคิทเช่นนะครับผม
ถูกต้องแล้วครับผม
เมื่อนี้มางมหอยครับ โอ้
วันนี้หาหอยครับผม ที่ไหนล่ะ
โอ้ รอบก่อนหาปลาหมานเกินไปครับรอบนี้มาหาหอยดีกว่า
เป็นเช่นนั้นครับ โอ้น้ำอยู่ไหนวะ
อะไรนี่ น้ำลึกหรือเปล่าเนี่ย
เท่านี้แหละ
<laughs> ก็รอติดตามกันได้ครับผม สีเด็ก โอ้ อะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเห็นวะ แต่ว่า
ตีนเคี้ยเคี้ย นี่ครับผมเราก็ขี่ยางพามาดูแบบ ใกล้ชิดเลยนะครับผมในน้ำเลยได้นี่
งมหอยครับเยอะเท้าครับผม โอ้หนาว
น้ำเย็นครับผม
นี่ครับผมหอยที่ได้
เป็นยังไง
นี่ หอยกาบครับ
หอยกาบ
หอยกาบหอยกาบกาบครับผม เอาไปผัดครับ
อืม
อร่อยแน่นอน ใส่ละ
นี่ถุง
ใส่ลงไป
ไหนผลงานน่ะ
เนี่ยผมเพิ่งได้แค่นี้ครับ กี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วไม่รู้
หอยมันหลายเนาะครับผม เลยต้องเรียกเอา มันเรียกได้หน่อยอะนะ
เออ คัดไส้ครับคัดไส้
ทำอะไรนะ
แต่รู้ว่าดำลึกแค่ไหนครับผม
อยากดูว่าเลือกสำใดว่าสั้นครับ <laughs> บุมบุมเด้ออาม
โอเคลองดูครับผม
ทั้งหนาวเนาะครับ โอ้
สัตว์อย่างลึก
ไม่ลึกเท่าไหร่ครับผม
ไม่ลึกครับลึกอะไรครับ
<laughs>
ไม่ลึกเท่าไหร่แต่โคตรลึกครับ
เว้ยจังใดเดี๋ยวเด้
อีก
มาหาหอยหรือว่ามาเล่นน้ำเนี่ย
ไม่เหมือนกับเขาครับ
น้ำค่อนข้างลึกครับผม กลับได้ปะเนี่ย
จับได้
ได้ผลงานหอยอ่ะ
ฮะ
ผลงานหอย
เดี๋ยว เขากลับปักไป เดี๋ยว
โอ้
ข้าจะหลุด เวลาเจอร้านแล้วก็อยากเล่นครับ
โอ้ ได้พัดหน่อยพัดหนึ่ง
เดี๋ยวไปผัดให้ดู
ว้าว หนาว ก็ทำการกลับมาข้างบนนะครับผม บ่ายสามแล้ว พวกก็เห็นเข้าเจ้าซิดเบ็ดอยู่พุ่นนะครับ
ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆครับผม
บ่สันบ่สัน
เดี๋ยวเราได้หอยมาแล้ว
ไม่
เอาไปผัดกันครับผมเดี๋ยวไปทำเมนูวันนี้
เห็ดเมนูครับผม
ได้นิดเดียวก็เอาครับ จริงๆมันเยอะนะแต่ว่ามันตัวมันเล็ก
มันตัวน้อยโพดครับผม
ได้เลือกเอาครับผม ไป
ไปครับ
ไปสั่งคอนเทนต์ต่อครับ สั่งคอนเทนต์
ผลงาน
ไม่เอาผลงาน
คืออะไร
บอกไปจำนี่แหละจบ
คืออะไร
หางตกกูมันแตกอีกฮะ
โอ้มีหอดหอยลายหอยศพนก
เฮ้ยหอยยังเกาะให้เก็บที่
หอยกิบกี้เห็นเป็นจังซี่วะ
แม่น
มัวแล้วเนี่ยเก็บมาหอดเปลือกหอยฮะ
เอาก็เก็บมามันมันแน่นอยู่เดียว เอา ล้างครับ
โคเลโคเลดึกกินพร้อม เน่าเครื่องนึงวะเนี่ย
อย่าว่า เบา
เอามาให้ดังนี่
บ่ได้ครับต้องแซ่ก่อนอันนี้
เอาใส่ไป
อย่าว่า หยาเด้อ เดี๋ยวล้างหอยยังไงครับ
หลังจากปีเนี่ย
เฮ้ยกวนกวนน้ำอีเศร้าล่ะ นี่ครับผม การหาหอยเนี่ยคือ จักบุหู คิดว่าออก
อย่างของมึงเนี่ย มุกเชี่ยอะไรเนี่ย
อืมการหาหอยนี่ คิดบอกแล้ว
อย่างของมึงเอา
เอ้าไม่มันกูคิดออกอยู่ว่ะ
มุกเชี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ย ดีๆ
เดี๋ยวนะ อ๋อกูคิดออกแล้วก็ สภาพมันยุ่งเลย
ออกจากหัวแล้ว แกออกมาได้กินเพราะสามคำหมดเลยหอยมันก็ได้
แต่หลังภาษาเขียนมันก็ดำไปเรื่อย
มันมีแต่ขี้ตุ่มอยู่ข้างในก็ได้แกออกมา
จาก ไม่ว่า
หมมีเมีย อ่ะก็ทำการดังไฟนะครับผมหอยก็ ล้างเสร็จแล้วอันนี้เครื่องเทศนี่ยังนี่
มีเครื่องกะเพราครับผม
มีใบกะเพรา หอมแดงกระเทียมและพริกแห้ง
เมียนแหละ
พริกสดก็มีนะครับ
มาเด้อผู้ใดอยากเป็นผู้ดังคนดังครับผม คนดังครับ ดังไฟ
สูงไงๆแต่ควนนี่ก็ได้
เอาคนดังเนาะ
เบิ่งจากกองไฟแล้วนี่รสชาตินี่ออกมาอย่างใดเนี่ย
จักบ่ฮู้กันครับผม รถไฟของไฟบางมาก หัวสั่น
<laughs>
แล้วผมหอยนี่เขาจะทำการต้มก่อนครับ
ฮะเฮ็ดจั่งซี้เลยบ่
เอาซะนี่แล้วขวายมันนี่กัน
เนาะน้ำอยู่ใดบัดนี้เอา
บ่อยากกลับมาใส่น้อยเดียว
นี่ครับผมเติมน้ำลงไปต้มหอยครับผม
ต้มหอยครับผมแล้วก็สักหน่อยครับ
อ๋อคันนี้ใส่จั่งซี้ก็บ่ใส่ตะไคร้น้ำรส
อย่าว่า อย่าใส่เป็นวิธี
เนาะ
เฮ็ดนี่มันเซียนเด้เฮ็ดนี่มีเบิ่งทรงมีขั้นตอนซื่อดอก
เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับผม
เอาอย่างคุ้นบัดนี้
สากอันนี้ <laughs> ตัดตะไคร้มาคนซะ <laughs> ลืมเอาทรพีมา น่ะเครื่องเทศของเรานะครับผม
ดูจากมีดครับผม
อืมมีดเป็นแต่เป็นมะเร็งปอดบ่เนี่ย
เฮ้ยนี่มีแล้ว มาลิงขึ้นสมองเลยนะ
ตะไคร้ครับผม
ตะไคร้ใส่ลงไปแล้วก็ นี่ครับผม หอมหอมแดงครับผม
ต้องปอกอยู่บ่
บอกครับผมบ่ปอกครับใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยครับผม เสียบตืมกัน
เนี่ย
บ่คาคอดอกยังไดก็แหลกอยู่แล้ว
จัดไปครับผม แต่ว่าเขาตำบักพริกก่อนได้ปกติ
เออเทกอกใส่เบิดโลดแล้วนี่
เอาหัน เห็นว่า
ส่ำนั้นแล้ว
จัดไปครับ
นี่ครับผม
เผ็ดๆเข้มๆครับจัดไปแบบนี้
แซ่บอีหลีทั้งเผ็ดทั้งเค็มครับผม
มึงไฟใหม่กระทะหรือเปล่า
ว่าอยู่ ไฟแรงอ่ะ ไฟแรงอ่ะ
ปงปงมันสุกแล้ว
โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
ปงปงปง
หอยไม่เละ
หอยมันสุกแล้ว
ปรุงได้ป่ะเนี่ย
ได้
ด้ามกระทะเป็นจังซั่นน่ะ
นี่ผมเสร็จแล้ว
ปรุงครับผม
พักไว้ก่อนครับผม ต้องไปทำมือหนึ่งเหรอที่แล้ว
ตามด้วยเกลือนะครับผม
ใส่ ใส่เกลือนี่ไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อไม่มันไม่ให้กระเด็นนะครับ
ห่วยฟุ้งเข้าตายของนะครับ
แมนครับแต่ผมเก่าละ ดีเด้อตาไฟตามันเด้อ
รับตาไว้นะครับผมเดี๋ยวนี่เข้าตา
แมนครับมันทะลุกล่องเลยได้เนี่ย โฟร์ ดี เอ็กซ์ มันได้เนี่ย
แหลกง่ายบ่เนี่ยก็ละว่า
ไง
จัดการ
เร็วๆก็ขางกระทะอีกรอบครับ
เป็นตะใหม่บ่เนี่ย
อย่าพยายามน้ำมีน้ำ
เบิ่งจากสีไฟเรารสชาติออกมาน่าจะ
ผิดหล่อน ผิดหล่อนพร้อมลุยครับผม
บ่ใส่น้ำมันเลยบ่
เดี๋ยวมีน้ำอยู่ <laughs> มันสีโป่งปังแล้ว
ฮ้อน
ตุยเขาก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว
วัตถุดิบวัตถุแห้ง
เตรียมเตรียมจานด้วยพูดเลย น้ำมันพืชลงไป จากนั้นก็คุรีสักหน่อย
อืมนั่นแหละแนวขวดอ่ะ
สภาพ <laughs> มันไม่ค่อยจะ สมส่วนเท่าไหร่เลย
สักจากดิ
ทรายลงไปหมด ผัด
กินหอยคือข้าวดีครับวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้าว
งั้นนั่นก็เทน้ำใส่จาก ใส่หอยลงไปครับ โอ้
ไฟเก็บได้
ไฟลุกด้วยนี่ ขั้นตอนต่อไปน้ำล้างครกครับผม โอ้โห
เทลงไป
เอา
ลงสักหน่อย
เทใส่กล่องไฟหาม อืม
สงบแล้วสงบแล้ว รอสักหน่อยครับหอยยังไม่สุกดี พี่สีเบียร์เด้
อืม ต้มๆลวกๆไปละ
ระวังนั้นครับกระโปรงครับ
ปรุงด้วยผงปรุงรส
ผงปรุงรสครับ ง่ายๆครับ ใส่ลงไป สองช้อน
สองช้อนชาครับผม
เป็นช้าอยู่บ่ <laughs> ชูรสไม่ต้อง คนเทียบบัวไทยผงชูรส
คนเทพบ่ช็อตปลา คนเทพบ่ใส่ผงชูรส
สายตวงสายกากนี่ก้อยบอก
บ่ใส่ผงชูรสว่าซั่น
คนดีวะ
ในผงปรุงรสน่ะมันก็มีอยู่แล้วหรือเปล่าในน้ำปลาก็ยังมีอยู่
นี่แหละของแท้ แล้วก็โคเลครับผม
เก็บบักนาวมาเฮ็ดหยังใส่อยู่บักนาวนี่ก็ได้
เก็บมากเป็นท็อปไม่เปลี่ยน รสชาติไม่ต้องห่วงครับบ่หูครับ <laughs> มันมีซิม
เบิ่งจากสีเอาครับผมรสชาติเป็นจั่งใดนี่ก็ได้
จัดการแล้วกัน
ต่อไปก็น้ำมันพืชนะครับผม
หมดแล้ว ไปลงไปไม่ได้ล้างสมัย
เหี่ยวหมา
งานตัวบักสูงนี่มาหยอดดิ
โอ้ ตีลังกาเหี่ยว
หกสูงเหี่ยวใส่บ่
เออ
มึงจีตั้งใจโพด
อันนี้ผัดกะเพราหอยบ่
เนี่ย ไม่กลับผัดกะเพรา
ถือป่ะเนี่ยครับผม สูตรนี้
บ่หูครับ แต่มีกะเพราอื่นผัดกะเพราเบิดครับ ยังกระสัง
ต้องใส่ถั่วฝักยาวป่ะเนี่ย
ผู้ใดพาใส่
เทจากซื่อๆนี่
อืมร้อน เซ็ต
อืมเป็นไงครับผมของแท้เด้นี่
ผมมีการแต่งอ่ะอย่างเงี้ยเล็กน้อย
เอาชิมดู บ่ฮ้อนดอก
อย่าว่า
งำ
ได้กลางครับแซ่บคุณก็ขอเจ้าสุดยอดเลย
เขาก็ออกมาซิมหม้องจานเลยนะครับผมบ่ต้องซิมในกระทะ
คนเทพปรุงนะ ใส่แซ่บเลยเอาต่อไป
อืม
แซ่บอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
มาเลย
ค่ำมืดแล้วเด้เนี่ย เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับผม
เฮ็ดให้ให้เจ้าของกินเนาะ อย่าไปซีเรียส
จากจบก็มีหมานอนนะครับ